โอเค เดี๋ยวผมลองคีย์ขายให้ดูอันหนึ่งใหม่ ใช้ระบบคืนสินค้าไปเลย สมมติผมขายบูสปีกนกไปเลยหนึ่ง แล้วผมจะไปเช็คบูธปีกนกนะ เออรหัสอะไรนะพี่หนึ่งสามหนึ่ง
หนึ่งสามหนึ่ง
ตอนนี้มันลบหนึ่งอยู่ ถ้าผมคืนของมาให้พี่อ่ะ มันต้องกลับมาเป็น
ศูนย์
ศูนย์ ผมจะมาที่การขายนะครับ กดที่ปุ่มคืนสินค้าได้เลย ก็คืนแบบเงินสดกับคืนผ่านเลขที่การขายต่างกันตรงที่ว่าการคืนเงินสดเนี่ย พอเรากดปุ๊บเนี่ย เราต้องเลือกสินค้าเองว่าเราจะรับสินค้าอะไรคืนจากลูกค้าเนาะ แต่ถ้าเราใช้แบบคืนผ่านใบเสร็จนะ คืนสินค้าผ่านเลขที่การขาย ผมก็ต้อง
หาใบ
เอาใบเสร็จให้พี่ ใช่ เพราะว่าพี่ต้องเอาตัวเลขใบเสร็จมาเสิร์ชตรงนี้ ผมก็กดตกลง ก็จะเจอรายการที่อยู่ในใบเสร็จของผม
แล้วมันมีอีกกรอีกกรณีหนึ่งคือสมมติเขาซื้อไปสิบอย่างแต่เขาอยากคืนแค่อย่างเดียว
ก็ต้องคืนด้วย item
ก็ก็ต้องใช้วิธีแรกก็คือ
คืนด้วย item
ใช่ ก็คือใช้
แล้วของมันก็จะเข้าสต็อกเหมือนเดิมโอเค
ใช่ครับ อ่ะ ใช้วิธีแรกคือนี่ปุ๊บ อันนี้คืออิสระเลยเนาะ กดนี่ปุ๊บ
แต่
คืออะไรก็ได้
แต่ตอนเรารับคืนนะครับเราจ่ายเงินคืนเต็มราคาไหม
อ่าจ่ายเงินคืนเต็มราคา
อ๋อถ้างั้นโอเค
โอเค วิธีแรกอิสระเลยครับ ก็เลือกลิสต์สินค้าที่ต้องการจะรับคืนปุ๊บ แล้วก็กดชำระเงินตามปกติเลย ซ้ายล่าง กดเงินสด กดตกลง มันขึ้นติดลบ สองร้อยเก้าสิบ นั่นหมายความว่าพี่ต้องหยิบเงิน
ครับใช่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 โอเคครับ
โอเค แล้วกดสิ้นสุดการขาย ก็จะเป็นการดึงเงินออกจากไป ออกจากลิ้นชักไปเรียบร้อยครับ ทีนี้กลับมาดูที่สินค้าและบริการ ผมจะกลับมาดูที่ หนึ่งสามหนึ่ง โอเค พอผมคืนเมื่อกี้แล้วเนี่ย มันก็จะกลับมาเป็นศูนย์เหมือนเดิม กลับสต็อก
อันนี้ก็คือใช้สมมุติว่ามันมีตัวแทนตัวแทนเขาจะสั่งก็จะซื้อประมาณผมว่าผมให้กำหนดคือสิบวันเคลียร์ทีหนึ่งก็คือผมจะเปิดบิลทุกวันเลยปึ๊บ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 บิลเนี้ยประมาณสักบิลที่ห้าอย่างเงี้ยเขาคืนของรายการแค่ชิ้นเดียวเงี้ยผมก็ต้องผมก็ต้องกดอย่างเมื่อกี้ก็คือกดที่ item ถูกปะ
ใช่ครับ
อืมโอเค
ถ้าคืนแค่ชิ้นสองชิ้นกดที่ item แต่ถ้าคืนทั้งบิลเลย ก็เอาใบเสร็จเลขที่ใบเสร็จมา search
อืม
จะประมาณนี้ถ้าผมเป็นลูกค้าค้างชำระล่ะ ผมจะซื้อ แล้วผมก็ค้างพี่อยู่ แต่ผมเอามาคืนพี่แล้วผมก็เอามาคืนพี่
แล้วผมจะคืนอีก
ทั้งๆที่ยังไม่ได้จ่ายตังค์
ยอดค้างมันควรจะลด
ใช่มีมีมีเยอะ ค้างชำระแล้วก็คืนคืนของคือพอคืนของเสร็จปุ๊บผมถึงจะส่งบิลให้เขาอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ย
โอเค โอเค เมื่อกี้ผมซื้อไป ล่าสุดติดไว้หกร้อยสามสิบ
อ่าสมมติเนี้ยแล้วผมสามารถลบรายการในนี้ออกได้ไหม
ในนี้เหรอ
ใช่
ลบได้ครับ แต่อย่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูก่อน สมมุติตรงนี้ แล้วต้องการจะคืนเฉพาะฝาน้ำมัน
ใช่
Honda นะ
อ่า
ผมก็จะมาที่ คืนเหมือนเดิมครับ กวิน ต้อง search ชื่อกวินก่อน ปึ๊บ ผมคืนสินค้า คืนบัญชีลูกหนี้เหรอ เอ่อ
ขวา
ฝาน้ำมันเครื่อง Honda
ไม่ใช่อันนี้จะฟ้องให้คืนเงินด้วยไหม
คืน นั่นน่ะสิ ขอขอลองดูก่อน
เรายังไม่ได้เงิน
ใช่เพราะเรายังไม่ได้เงิน
จะฟ้องให้คืนเงินด้วย ลบเลย
นี่เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวผมสอนทำ ผมผมเทสเฉยๆ ปึ๊บ มันจะเป็นแบบนี้ครับ
ยอดมันหายไปร้อยห้าสิบนะ
ใช่ ใบเก่าที่หกร้อยสามสิบยังอยู่นะ แต่มันจะขึ้นยอดติดลบหนึ่งร้อยห้าสิบมาให้เราตรงนี้ ว่ามีการคืนฝาน้ำมันเครื่อง Honda เท่ากับยอดหนี้ก็จะเหลือ สองพันหนึ่งร้อย ซึ่งซึ่ง total แล้วถูกต้อง ทีนี้ถ้าผมจะกลับมาจ่ายล่ะ มันจะขึ้น สองพันหนึ่งร้อย ไหม อ่ะ กลับมาจ่าย ชื่อกวิน ปั๊บ ชำระบัญชีลูกหนี้ สองพันหนึ่งร้อย เดี๋ยวนะ สองพันหนึ่งร้อยสิบบาท สองพันหนึ่งร้อยสิบบาท มันต้องมาพิมพ์เลขเอง ปั๊บ เงินสด จะประมาณนี้พี่
ได้
ก็ ก็ที่ผมที่ผมสอนไปผมอัดคลิปไว้แล้วแหละ เดี๋ยวถ้าพี่จะเล่นเหมือนกับพี่ก็ต้องคอยดูคลิปประกอบ
ได้ครับ ไม่ค่อยมีอะไรเพราะส่วนใหญ่ผมก็จะต้องทำ